สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการพิเศษจาก omega worldclass วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนคิดว่าปลอดภัย แต่มันคือกับดักเงียบที่ทำลายหลายโครงการมาแล้วทั่วประเทศ นั่นคือสัญญาก่อสร้าง FIDIC ครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณอยู่ในวงการก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ หรือบริหารโครงการ คุณอาจเคยใช้หรือเห็น FIDIC ผ่านตา แต่น้อยคนมากค่ะที่จะเข้าใจมันแบบลึกจริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสียหายระดับ 10 ล้านค่ะ
หลายองค์กรเซ็น FIDIC โดยไม่รู้เลยว่าแจ้งช้า1วันก็ทำให้เคลมไม่ได้ เคสหนึ่งที่เรารู้จัก บริษัทส่งงานเสร็จตรงเวลา แต่ลืมส่ง Delay Notice ภายในกรอบเวลา ผลคือเจ้าของงานไม่จ่ายงวดสุดท้าย เพราะถือว่าหมดสิทธิ์ตามสัญญาครับ
อีกเคสหนึ่งค่ะ ทีมวิศวกรเปลี่ยนสเปควัสดุตามที่ owner ขอ แต่ไม่ผ่านกระบวนการ Engineer ใน FIDIC 2017 สุดท้ายงานเสร็จกลายเป็นว่าจ่ายไม่ได้เพราะผิดขั้นตอน และเคลมก็ไม่ได้อีก ความเสียหายคือรับผิดชอบเองไปเลยเต็มๆค่ะ
หนักที่สุดคือเคสที่รีบฟ้องศาลทั้งๆที่ยังไม่ได้ผ่าน DAAB สุดท้ายศาลไม่รับฟ้อง คดีล่าช้า เสียค่าธรรมเนียม และเสียอำนาจต่อรองไปเลยฟรีๆครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะเข้าใจได้แบบลึก ชัด ใช้ได้จริง ในหลักสูตรพิเศษ FIDIC Contract เคล็ดลับการใช้สัญญาก่อสร้าง FIDIC Second 2017 ที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 5-6 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Grand Center Point ราชดำริ 2 วันเต็มกับสุดยอดวิทยากรด้านกฎหมายและวิศวกรรมค่ะ
ก่อนลากันไปฝากไว้อีกสักนิดครับ เพราะ FIDIC ไม่ใช่แค่เอกสารสำเร็จรูป แต่คือเครื่องมือบริหารความเสี่ยงที่ต้องรู้ก่อนใช้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ